สวัสดีตอนสายๆวันศุกร์วันที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง มิถุนายน นี่ก็สิ้นสุดสัปดาห์ไปแล้ว มาดูฟักทองครับ <coughs> ก็ได้ เลื้อยยาวไปแล้วครับเนี่ย อันนี้รู้สึกจะปลูกหลังแปลงนู้นครับ น่าจะ ยี่สิบห้า วัน ยี่สิบห้า วันก็โตขนาดนี้แล้วครับ <coughs> ใบนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ นี่ขนาดมือผมใหญ่นี่ สุดยอดแล้วครับ <coughs> ฟักทอง ยี่สิบห้า วันนั้นนู้น ยี่สิบเก้า วัน เกือบ สามสิบ วันแล้ว สวยงามครับ สวยงาม วันนี้จะพามาดู แปลงข้าวครับ จะสังเกตได้ว่าผมได้ ตัดใบข้าวไปเมื่อเช้านะครับ <coughs> ถามว่าทำไมต้องตัด <coughs> ก็คือ ให้เขาแตกกอ แล้วก็กำจัดวัชพืชไปด้วยครับ นี่ครับ ตัดประมาณเหลือประมาณ สองสาม เซนนะครับ แล้วก็ พวกวัชพืชที่เป็นต้นแข็งๆเป็นหญ้าเนี่ยเขาก็จะได้ กำจัดไปด้วย แล้วก็อีกประมาณสัก ดูพยากรณ์ว่า สองสาม วัน ฝนจะตก ก็พอดีครับ ถ้าไม่ตกก็จะได้สูบน้ำใส่ พอสูบน้ำใส่ปุ๊บ หญ้าก็จะได้ตาย <coughs> ข้าวก็เริ่มยืดแล้วครับมีตัดไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็ ก็งอกออกมาครับ แล้วก็เป็นการกำจัดโรคไปด้วยเป็นโรคใบไหม้ครับ ตัดเพื่อเพิ่มผลผลิต ให้เขาแตกกอ ซึ่งเป็น ซึ่งผมก็เพิ่งได้ทำปีแรกครับเนี่ย ได้ทำนาปีแรกแล้วก็ตัดเป็นครั้งแรก ตัดใบข้าว เพื่อให้เขาแตกกอ แต่ว่าถ้าข้าว กำลังท้องนี่ก็ตัดไม่ได้ ถ้าเป็นกลมๆนี่ก็ตัดไม่ได้ครับ ต้องให้ต้นเขาแข็งก่อน ซึ่งผมก็กำลังศึกษาอยู่ แล้วก็จะเอาพวกจุลินทรีย์พวก น้ำหมักมาใส่ เดี๋ยวให้น้ำมาก่อนครับต้องดูฝนก่อน ถ้าฝนไม่มาผมก็จะ <coughs> สูบน้ำใส่ แล้วก็ปล่อยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่ผมทำไว้ มาใส่เพื่อเพื่อ เป็นการบำรุงรากให้รากเขา หากินได้เยอะ ให้รากเขาเยอะ นี่ครับต้องเป็นโรค แล้วก็จะได้ งอกมาใหม่ เป็นโรคใบไหม้ครับใส่ขี้ไก่เยอะ ใส่ขี้ไก่เยอะก็เลยเป็นเชื้อรา จริงๆก็ต้องบานเนาะครับเพราะว่าถ้าใส่กองๆไว้ก็จะงามเป็น จุดเป็นจุดมันจะไม่กระจาย นี่ครับ เตียนโล่งดีเลย เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆครับถ้าน้ำมาก็เขาจะ งอกหน่อมาอีก เป็นการแตกกอเพิ่มผลผลิต เป็นการประหยัดต้นทุนไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าครับ เป็นการทำนาแบบใหม่ นี่แปลงมันนี้ก็ แปลงมันนี้ก็หว่านพร้อมกันแต่ว่าพอดีฝนเพิ่งมา ฝนเพิ่งมาก็เลยงอกทีหลัง ก็จะดูว่าถ้าหญ้าเยอะหรือ ไงก็จะได้ตัดเหมือนกันครับนี่ นี่จะเป็นแปลงฟักทอง เป็นถั่ว ถั่วก็ ถอดยอดแล้วครับ ถั่วแล้วก็จะได้ทำการเด็ดใบให้ก็แตกใบเหมือนกัน ครับวันนี้ก็ อัปเดตกันแค่นี้ครับ เดี๋ยว จะมาอัปเดตเรื่อยๆ ขอบคุณครับที่เข้ามาชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับขอบคุณครับ